เปิดธรรมที่ถูกปิด พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ภาควิชาสรีรวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกลุ่มพุทธวจนะเชียงใหม่ ขอเรียนเชิญพุทธบริษัททุกท่าน ร่วมรับฟังธรรมบรรยาย ในหัวข้อ พุทธวจนะเพื่อบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย โดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตฺถิผโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง จังหวัดปทุมธานี ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารเรียนและปฏิบัติการ ห้าสิบ ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เริ่มเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า แปด ห้า ห้า สี่ ศูนย์ หรือที่ เฟซบุ๊ก กลุ่มพุทธวจนะเชียงใหม่ อนุโมทนาเปิดธรรมที่ถูกปิด พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ภาควิชาสรีรวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกลุ่มพุทธวจนะเชียงใหม่ ขอเรียนเชิญพุทธบริษัททุกท่าน ร่วมรับฟังธรรมบรรยาย ในหัวข้อ พุทธวจนะเพื่อบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย โดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตฺถิผโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง จังหวัดปทุมธานี ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารเรียนและปฏิบัติการ ห้าสิบ ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เริ่มเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า แปด ห้า ห้า สี่ ศูนย์ หรือที่ เฟซบุ๊ก กลุ่มพุทธวจนะเชียงใหม่ อนุโมทนา เปิดธรรมที่ถูกปิด พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ภาควิชาสรีรวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกลุ่มพุทธวจนะเชียงใหม่ ขอเรียนเชิญพุทธบริษัททุกท่าน ร่วมรับฟังธรรมบรรยาย ในหัวข้อ พุทธวจนะเพื่อบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย โดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตฺถิผโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง จังหวัดปทุมธานี ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารเรียนและปฏิบัติการ ห้าสิบ ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เริ่มเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น. ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น. สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า แปด ห้า ห้า สี่ ศูนย์ หรือที่ เฟซบุ๊ก กลุ่มพุทธวจนะเชียงใหม่ อนุโมทนา